สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจะมานำเสนอหุ่นยนต์ ของผมนะครับ ของกลุ่มผมนะครับ คือหุ่นยนต์ของผมอ่ะสามารถ เดินทั่ววิทยาลัยเป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยของวิทยาลัย
อือฮึ
มีความสามารถในการตรวจจับนิโคติน และพวกนักเรียนมั่วสุมได้นะครับ คือฟังก์ชันก็คือสามารถถ่ายรูปรอบทิศทางและอัดวิดีโอได้ก็คือสามร้อยหกสิบองศา
โอเค โอเค
มีระบบป้องกันตัวเอง มีระบบพรางตัวเอง แล้วก็ตรวจจับควันนิโคติน คิดว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ไหมครับ
ถ้าทำออกมาจริงๆแล้วมันและแบบว่าเทคโนโลยีมันได้จริงๆอันนี้น่าคิดว่าน่าจะได้แบบว่าแก้ไขได้แบบเพราะว่ามันตรงจุดเลยเพราะมันมีแบบว่าเด็กเด็กพวกชอบแอบประมาณแอบประมาณนี้ค่ะแอบดู
แล้วคิดว่ามันมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสียเพราะว่ายังไม่ได้ไอ้นั่นแต่ว่าข้อดีอ่ะมีค่ะแบบว่าที่ช่วยแบบว่าตรวจจับนิโคตินตรวจจับพวกแบบว่าคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับคนทั่ววิไลค่ะ
ถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อไหมครับ
ซื้อค่ะ เพราะว่ามันได้มาตรฐาน
แล้ว อ่าแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ควรปรับปรุงเรื่องอะไรไหมครับ
ตอนนี้ น่าจะยังไม่มีข้อปรับปรุงอะไรเลย
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ หุ่นยนต์ของกลุ่มผมนะครับ
ครับผม
เออคือหุ่นยนต์ของผมเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ตรวจตาในวิทยาลัยนะครับก็คือมีความสามารถในการตรวจจับพวกนิโคตินหรือว่าพวกเด็กที่มันแบบว่า เป็นพวกมั่วสุม
อืม
อ่า ฟังก์ชันก็คือมีระบบพรางตัวสามารถถ่ายรูปและอัดวิดีโอรอบทิศทางได้คือสามร้อยหกสิบองศา
อืม
มีระบบมีระบบป้องกันตัวเองแล้วก็ มีระบบตรวจจับนิโคตินนะครับหลักๆคือแค่นี้เลย
ครับผม
คือคิดว่า ไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือเปล่า
ก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า
อ่า
ก็คงไม่ทั้งหมด เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วคิดว่าตรงไหนคือข้อดีหรือข้อเสีย
ข้อดีก็คือตรวจจับนิโคตินนี่แหละ ส่วนข้อเสีย คือดีไซน์มันนะ ไอ้นี่มันจะไปจับอะไรใครได้นะ
นี่ไงกล้อง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัดไว้แล้วส่งไปห้องปกครอง
อ๋อ ถ้าผมเห็นในนี้ว่าอัดคลิปผมตอนผมทำอะไรอยู่ผมคงเตะมันพังก่อนเลย เดี๋ยว
เออ กันเลย
อืม
เราคิดว่าจะซื้อหรือไม่จะซื้อหรือเปล่าถ้าคิดถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อหรือเปล่า
ก็ซื้อนะ ซื้อ ไว้ไว้ไหนดีวะเนี่ยเนี่ย ก็คงซื้อแหละซื้อไว้ในสถานที่ราชการ
อ่าแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ควรปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรหรือเปล่า
ก็ อยากให้มันตัวใหญ่กว่านี้นะ อันนี้ไว้สำหรับแอบถ่ายอย่างนี้เหรอ แล้ววันไหนมันลวนไปแอบถ่ายคนเข้าห้องน้ำอย่างนี้ไง เออก็อยากให้พัฒนาซอฟต์แวร์มันหน่อย
โอเค จบ อ่าวันนี้พี่จะมานำเสนอหุ่นยนต์ของกลุ่มพี่นะคือ หุ่นยนต์ของพี่เนี่ยสามารถตรวจตาวิทยาลัยได้ก็คือมีความสามารถในการพรางตัว หรือจับพวกนิโคติน แล้วก็ตรวจจับพวกไอ้พวกนักเรียนเนี่ยที่มันมั่วสุมกันเนี่ย อ่าฟังก์ชันก็คือสามารถถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอได้ครบสามร้อยหกสิบองศาคืออัดได้ทั่วเลยเดินไปเดินมาได้ มีระบบป้องกันตัวเองตรวจจับนิโคตินหลักๆคือมีแค่นี้ เออ คิดว่าไอ้หุ่นยนต์เนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหม
ได้เยอะเลยครับ แล้วก็ worldwide ใช้ได้สำหรับโรงเรียนเล็กๆแบบนี้ ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็มีฟังก์ชันที่สูง เหมาะสำหรับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้ำสมัยเหมือนอเมริกา ญี่ปุ่น แล้วก็นอร์เวย์
แล้วว่า
เป็นระบบไหม
แล้วตรงแล้วคิดว่าตรงไหนคือข้อดีและและและข้อเสีย
ข้อดีนะครับผมก็คือด้วยความที่พี่พูดเมื่อกี้ก็มีทั้งเทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้ำสมัยและมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะ worldwide มากนะครับผมและเป็นตัวที่จัดการในหลาย ๆ เรื่องทั้งการมั่วสุมยาเสพติดหรือการที่นักเรียนสูบบุหรี่หรือจับนิโคตินของบุหรี่ได้ถือว่าเป็นข้อดีที่ ดีมาก ๆ จริง ๆ ครับแต่ว่า
มันเริ่มระเบิดตัวเองแล้วเนี่ย
แต่ว่าข้อเสียเนี่ย ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่ showcasing ผมยังไม่รู้ถึงตัวฟังก์ชันมันจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นข้อเสียผมจะพูดในภายหลังหรือมาอัปเดตทีหลังนะครับ
เออ ถ้าเป็นน้องน้องจะซื้อไหมหุ่นยนต์ตัวเนี้ย
ต้องดูจากราคาแล้วประสิทธิภาพครับว่ามันสามารถบวกลบคูณหารกันได้ดีหรือเปล่าถ้าได้ก็ซื้อครับ
แล้วหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันควรปรับปรุงตรงไหนไหม
อืมความเปราะบางครับ
อืม
ถึงจะเป็นตัวที่มี ability และ power ที่สูงแต่ endurance กับ stamina ค่อนข้างแย่ครับก็คือ ร่างกายหรือ limbs จะค่อนข้าง destroy ได้ง่ายครับหรือพลังพังพังง่าย
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
อ่าวันนี้กลุ่มผมนะครับจะมา นำเสนอหุ่นยนต์ เป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยในวิทยาลัยนะครับก็คือ ความสามารถก็คือตรวจจับนิโคตินและพวกเด็กมั่วสุม ฟังก์ชันหลักๆก็คือมีระบบพรางตัวมีระบบป้องกันตัวเอง แล้วก็มีกล้องและวิดีโอถ่ายได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เดินไปเดินมาในวิทยาลัยได้ตามอิสระของมัน แล้วก็มีระบบนั่นแหละตรวจจับนิโคตินหลักๆมีแค่นี้เลย
ครับ
คิดว่าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหม
สามารถแก้ได้ครับอาจจะช่วยลดอาการอ่าการมั่วสุมได้บ้างครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีการมั่วสุมเยอะแล้วถ้ามีตัวนี้มาก็ จะดีมากเลยครับ
อ่าแล้วก็ ข้อดีและข้อเสียหุ่นยนต์ตัวเนี้ย
ผมมองว่าข้อดีก็คือ ช่วยลดปัญหาการมั่วสุมได้ครับ ส่วนข้อเสียผมมองว่า รูปลักษณ์อาจจะ น่ากลัวไปนิดนึง
เออแล้วเป็นคุณคุณจะซื้อไหมครับหุ่นยนต์ตัวนี้
ซื้อครับผมชอบไอเดียดี
แล้วหุ่นยนต์ตัวเนี้ยควรปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่าควรปรับปรุง ผมก็มองว่ามันไม่ได้มีอะไรให้น่าปรับปรุงนะครับ
โอเคครับ
เพราะว่าโดยรวมก็ดีแล้ว
โอเคแค่นี้แหละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมจะมานำเสนอหุ่นยนต์ของผมนะครับ
เออ ก็คือตัวนี้
ใช่
โอเค
คือหุ่นยนต์ของผมอ่ะเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถตรวจตามีระบบ
เออ
ความ เข้าไปตัดนะ คือหุ่นยนต์ตัวเนี้ยสามารถตรวจตาได้
อ่า
ในวิทยาลัยมีความสามารถในการตรวจจับนิโคตินและ
อ่า อ่า
ตรวจจับพวกนักเรียนมั่วสุมได้
อืม
สามารถป้องกันตัวเองได้แล้วก็มีระบบพรางตัวด้วย
อ่าฮะ โอ้
มีกล้องที่สามารถบันทึกวิดีโอได้สามร้อยหกสิบองศา
อ่า อ่า
ฟังก์ชันก็คือสามารถถ่ายรูปรอบทิศทาง มีระบบป้องกันตัวเองตรวจจับนิโคติน
อืม
แล้วก็พรางตัว
ก็คือเป็นหุ่นยนต์อเนกประสงค์เลย
ใช่
ถ้าถ้าถ้าเทียบก็คือหุ่นยนต์ตำรวจนี่เอง
อ่า
อ่าใช่ตำรวจนั่น
แต่เอาไว้ใช้ภายในโรงเรียนเหมือนเป็นรปภ
ก็ประมาณนั้น ถูกต้อง
แต่ว่าตรงที่มันเก่งคือมันสามารถที่จะตรวจจับได้ทั้งโรงเรียนเลยใช่ไหมหรือว่ารอบตัวมัน
อ่า ใช่มันมัน
เดินทั่ว
เดินมันเดินไป
เดินทั่ว
มันร้อน
ทั่วได้เออ
อ๋อ
ทั่วเลย
ก็คือแบบถ้าจะมีคนเกเรหรือมีคนสูบกัญชาสูบบุหรี่หรืออะไรที่ผิดกฎหมายเองนี่จัดการได้เรียบเลย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
โอเค
คิดว่าสามารถ แก้ไขปัญหาได้ไหมส่วนเนี้ย
ถ้าตัวเนี้ยเอามาแก้ไขโรงเรียนอ่ะแก้ไขได้เพราะว่าช่วงนี้นักเรียนอ่ะมันไม่ค่อย มีจรรยาบรรณเท่าไหร่หรอกเพราะพวกนักเรียนเนี่ยจะแบบว่าดูดอะไรอ่ะกัญชาบุหรี่อะไรกัญชาเยอะแยะไปหมดไอ้ตัวเนี้ยคิดว่าแก้ปัญหาได้เลยเพราะว่านักเลงเนี่ยแม่งเยอะมาก นี่ได้เลย
อ่าแล้วจะซื้อไหม
ถ้าให้ซื้ออ่ะซื้อแน่ๆซื้อมาติดบ้านเนี่ย ตรงข้ามบ้านเนี่ยมึงหน้าหมันตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วข้อดีข้อเสียนี่คือ
ถ้าข้อดีข้อเสียเหรอมองว่าข้อเสียข้อเสียไม่ไม่มีเลยแต่ถ้าข้อดีอะมีเต็มเพราะว่าถ้าที่บอกมาคือมันสามารถทำได้เนี่ยประสงค์ในการจัดการพวกแบบว่านักเลงใช่ไหมพวกแบบคนที่ไม่ดีอะคิดว่าตัวเนี้ยดีเลยแม่งจัดการได้โหดมาก
อ่า มีตรงไหนที่ควรปรับปรุงไหมกับหุ่นยนต์ตัวนี้
ถ้าสิ่งที่จะปรับปรุงใช่ไหมอาจจะเป็นรูปร่างของมันเพราะรูปร่างของมันดู ดูยังไม่โหดพอเท่าไหร่ดูมันเหมือนแบบว่าพวกแบบว่า Happy New Year พวกแบบคริสต์มาสเท่าไหร่
โอเค
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
หมดแล้วนี่ หมดแล้ว